สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Benz W สองศูนย์สี่ นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ รีโมทนะครับ กดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่เวลาสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ แล้วก็บิดกุญแจนะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ สังเกตนะครับ ขึ้นแต่ตัวเลขกิโลนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับ บิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับ ก็เจอเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ล็อกคอไฟฟ้านะครับ ล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้าเสียนะครับทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัวล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่ให้ลูกค้านะครับ จะลงทะเบียนระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงที่นะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ สามารถจบที่หน้างานได้เลยนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ ลงทะเบียนให้ครบทุกระบบนะครับ สมบูรณ์นะครับ ทำการเช็คโค้ด เคลียร์โค้ดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ รีโมททุกดอกนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ บิดกุญแจนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ เสียบกุญแจบิดสตาร์ทรถและเงียบนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการรื้อถอดทำถึงที่ไม่ต้องยกรถไปไหนเลยนะครับ ฟรีค่าเดินทางนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ